เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะอำเภอสัตหีบและที่นี่คือเขาชีจันทร์ซึ่งที่นี่เป็นพุทธสถานนะคะและที่สำคัญทุกๆปีเนี่ยที่นี่จะมีงานที่เรียกว่าโอ้ชื่อยาวเหมือนกันแต่ว่ารวบรวมเรื่องราวในสังคมเอาไว้ในชื่องานเลยงานแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนอง ตับเต่าเขาชีจันทร์ดำเนินมาตลอด 11 ปีที่นี่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของงานที่ มีประจำขึ้นทุกปีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับ พระพุทธรูปแห่งนี้ที่เขาชีจันทร์ค่ะ วันนี้มีโอกาสดีค่ะเรามาขอโอกาส พระอาจารย์ชัยกลางอภิญญาโน นะคะพระเท้าเปล่าซึ่งพาเรามาที่นี่แล้วก็อยากจะขอโอกาสสนทนากับท่าน ในเรื่องที่เราได้มองเห็นอยู่ด้านหลังก็คือพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดาเจ้าค่ะความเป็นมายังไงเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร พระพุทธรูปสำคัญองค์นี้ แต่เดิมใครขับรถก็ผ่านไปมา
เจ้าค่ะ
เห็นพุทธลักษณะเห็นความสง่างาม แต่ว่าก็ติดอยู่ในใจว่ามีทหารนาวิกโยธินเฝ้าอยู่
<laughs> เจ้าค่ะ
คนไทยคุ้นกับคำว่าเขตทหารห้ามเข้า
อืม
ก็เลย ผ่านไปผ่านมากันเยอะ เมื่อปี 2553 ประมาณนั้น เราเกิดประเพณี แห่โคมชมพระฉายสืบสายศีลขึ้นมา
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะถึงแม้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ท่านจะเสด็จมาเปิดตั้งแต่ปี 2544 แต่ว่าความเป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์คนก็ยังไม่เข้ามาใกล้
เจ้าค่ะ
คณะทำงานประกอบด้วยหลายฝ่ายก็คิดว่า จะมีงานเทศกาลประจำปี ของจังหวัดเลย
ค่ะแห่โคมชมพระฉาย
ใช่แห่โคมนี่มาจากความคิดเดิมที่ว่า เวลาเราจะ ไปบูชาพระรูปองค์เล็กองค์น้อยเราก็จะจุดเทียน
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่พระพุทธรูปองค์นี้สูงตั้ง109 เมตร
เจ้าค่ะ
นะฐานบัวอีก21 เมตร นะเพราะนั้นการเอาเทียนไปจุด อันเล็กๆคงจะ มันถูกกลืนหายไปกับบรรยากาศ
เจ้าค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราจะมาแห่โคม
ต้องแห่โคม
มาจากทุกสารทิศแล้วก็มาวางถวาย
ค่ะ ค่ะแล้วคำว่าพระฉายแล้วเจ้าค่ะพระฉายนี่เราได้ยินมานานมาก
ใช่
เจ้าค่ะความหมายคือ
ความหมายก็คือภาพพระพุทธเจ้านั่นเองเราจะคุ้นเคยกับวัดพระพุทธฉายที่สระบุรี
อ่า ใช่ใช่เจ้าค่ะ
อันนั้นเหมือนภาพที่ถ่ายไป
อืมแล้วเหม
แต่องค์นี้เป็นื
อนเวลาที่ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองนั่งเรือผ่านแล้วก็จะเห็นพระฉายพระพุทธฉายตามวัดที่อยู่ริมคลอง
เจ้าป่านั่นก็คือเห็นภาพพระเจ้านั่นเองนะเจ้าป่า
อืม เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วก็คิดว่าอันดับแรกคือแห่โคม
เจ้าค่ะ
แห่เฉยๆไหม ก็เป็นงานชมพระฉาย
อื ม
ชมพระรูปที่แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อก่อนเราอาจจะคุยคำนี้ไม่ได้ เพราะมีพระพุทธรูปหน้าผาบาบียัน
เจ้าค่ะ
ซึ่งกบฏตาลีบันเนี่ยเขาใช้ ปืนใหญ่ยิงถล่ม7 วัน
อืม
7 คืนก็หายไปจากโลกเลย
เจ้าค่ะ
นะประหนึ่งว่า พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9ของเราเนี่ยทรงมีพระญาณอย่างรู้แหละ ในอนาคตตลอดพุทธันดรเนี่ยจะไม่มีพระพุทธรูปองค์ไหนที่ใหญ่เท่านี้แล้วแหละทรงสร้าง แห่โคมชมพระฉายแล้วถ้าคนมา ดูพระ มากราบมาไหว้แล้วก็กลับ เขาอุตส่าห์เดินทางมาจากทุกสารทิศ
อืม เจ้าค่ะ
ตอนนั้น เราได้รับทราบว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยทรงกราบทูลสมเด็จพระพันปีหลวงถึง ความอยู่รอดของ โขน นะซึ่งเป็น ซอฟต์พาวเวอร์เป็นสมบัติของชาติ สมเด็จพระพันปีหลวงทรงรับสั่งตอบว่า โขนเนี่ยไม่มีใครดูแม่แม่นี่แหละจะดู
<laughs>
โดยพระราชดำรัสสั้นๆเนี่ย พวกเราก็ อัญเชิญ มาใส่ไว้ในนี้เลยแห่โคมชมพระฉายสืบสายสิญจน์
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไม่ให้ขาดตอน เพราะนั้นที่นี่จึงมี โขน เป็นงานในโขนกลางแจ้งซึ่งหาดูยากนะปกติโขนจะต้องอยู่ในโรงละครใหญ่ๆ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะมีมาทุกปีเลย
ทุกปีเป็นปีที่11ละ
โอ้โห นั่นคือความเป็นมาของงาน แห่โคมชมพระฉาย
เห็นปะแล้วก็ค่อยโตขึ้นเรื่อยๆนะ
ว่าโดยย่อ ค่ะ
มีอยู่ปีหนึ่งอาจารย์ก็อัญเชิญ ฉัตรดอกไม้เห็นไหมฮะซึ่งเราไปเปิดมาจากพุทธประวัติ
เจ้าค่ะ
นะจัดฉัตรดอกไม้มาถวายแล้วก็ ปีนี้คาดว่าน่าจะมีฉัตรขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ที่
อืม
เวลาเราจะทำอะไรให้คนที่เรารักเนี่ย เราก็ทำเค้ก ก้อนสวยๆใช่ไหม
<laughs> เจ้าค่ะ
จัดช่อดอกไม้ไปมอบให้คนรักช่อสวยๆ
เจ้าค่ะ
อันนี้เราอยากจะถวายอะไรกับ พระศาสดาเอกของโลกนะเป็นพระผู้รู้แจ้งโลกเราก็อยากจะทำอะไรที่มัน
อืม
ดูอลังการหน่อย
เจ้าค่ะ
นะเป็นการ ชักชวนให้ผู้คนเนี่ยได้มารู้จัก
เจ้าค่ะ
ครับ
แล้วในแต่ละปีแต่ละปีเจริญงอกงามเติบโตขึ้นมาอย่างไงบ้างเจ้าค่ะ
งอกงามก็เริ่มจากจำนวนโคมก่อนนะจำนวนโคมที่ทำกันมาไม่กี่หน่วยงานจำนวนคนก็เพิ่มขึ้น
เจ้าค่ะ
คนที่มาก็มากขึ้น คนให้ความสำคัญมากขึ้น ต้องยอมรับว่าปีแรกๆเรามีคนหยิบมือเดียวนะฮะ ก็ต้อง ให้ เครดิต <laughs> ขอบคุณพี่น้องทหารเรือ จำได้ว่าปีแรกๆเนี่ยเรามีผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะ
เจ้าค่ะ
นำ ทหารเรือ ซึ่งเขาชุดขาวสวยอยู่แล้วนะครับเป็นระเบียบ
เจ้าค่ะ
นั้น คุณเล็กดูว่า ผู้ชาย smart 500 คนอยู่ในเครื่องแบบมายืนอยู่มันเต็มพื้นที่
โอ้โห ดูอลังการ
ต่อมาคนก็ให้ความสำคัญมากขึ้นภริยาทหารเรือเขา แต่งกันมาเต็มรูปแบบ
เจ้าค่ะ
เขาไม่ได้มาประชันความงามกันนะฮะเขา ถวาย
อืม
ความงามเนี่ย มันเป็นความมั่นคงใน
ประณีตบรรจง
ประณีต
พิถีพิถันเจ้าค่ะ
คุณเล็กหาคำไหมเป็นความประณีตบรรจงแสดงถึงจิตใจที่น้อม มาถวายพระพุทธเจ้าจริงๆนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันภริยาทหารเรือก็เป็นกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ละเลยนะฮะคุณย่าคุณยาย
อืม
ก็สวย <laughs> สวยที่สุดภาษาคุณย่าคุณยายนะเชื่อว่า
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็จะเติบโตขึ้นทุกปี
เหมือนกับที่ สมัยโบราณที่เราไปวัดไปวามีงานเทศกาลประจำปีโอ้ต้องแต่งสวยงามไปวัด
ใช่แล้วเขาถึงบอกว่าไปวัดไปวาหน้าตาพอไปวัดไปวาได้แสดงว่า
อ่า <laughs> เจ้าค่ะ
ให้ความสำคัญที่สุดไปวัดไปวาทีนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
งานนี้ เรามีมาฆวิสาขะอาสาฬหะด้วยนะฮะ ซึ่ง ก่อนโควิดเราจัดได้ยิ่งใหญ่มาก
เจ้าค่ะ
ยิ่งใหญ่ที่แทบไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลยนะฮะเรา เอาคนมานั่ง สมาธิที่นี้ได้
อืม
เวลาเวียนเทียนที่นี่เหมือนกับเวียนรอบสนามฟุตบอล
เจ้าค่ะ
ปกติเราเวียนได้แค่โบสถ์ใช่ไหมฮะ
เจ้าค่ะ
ที่นี่เหมือนเวียนรอบสนามฟุตบอล
อืม
เพราะนั้นปีนี้ หรือปีถัดๆไปเรากำลังคิดอยู่ว่ามาฆบูชาเนี่ยเราจะมีคนชุดขาว 1,250 คน มา ฟังธรรมตลอดรุ่ง ตลอดราตรีฮะ
เจ้าค่ะ
นะต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปมาฆวิสาขะอาสาฬหะ
เจ้าค่ะ
ที่ถ้าพี่น้องที่นี่ นะ โดยเฉพาะข้าการทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่จาก
เจ้าค่ะ
บ้านเกิดมาเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะได้มีศูนย์รวมใจที่นี่เช่นกัน
ค่ะ ที่นี่ก็คืออำเภอบางละมุง ก็ไม่
ที่นี่อำเภอสัตหีบ
สัตหีบสัตหีบ
แต่ว่า รอบข้างนี้จะ มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 12 โครงการ
เจ้าค่ะ
ซึ่งพอออกไปหน่อยก็จะเจอศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงอะไรนี่คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะที่นี่มันบางละมุงหรือสัตหีบ
เจ้าค่ะ หรือสัตหีบ
นะที่นี่เป็นสัตหีบเป็น
ค่ะก็หมายถึงว่าก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเพราะฉะนั้นชาวกรุงเทพหรือว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงก็มาร่วมงานได้
ขออนุโมทนาและช่วยกันคุยหน่อยว่า
เจ้าค่ะ
เวียนเทียนให้ได้รสชาติจริงๆอ่ะ
เจ้าค่ะ
เราเวียนเทียนรอบโบสถ์เนี่ยเราอาจจะ อิติปิโสกันครึ่งๆกลางๆนะ มาที่นี่เราได้บรรยากาศ ระลึกถึงจริงคือ
เจ้าค่ะ
เดินไปขนาดนี้นะฮะ ตั้งมีพระมีทหารตำรวจข้าราชการชาวบ้านเนี่ย
เจ้าค่ะ
เราเดินกันไม่มีใครคุยนะที่เนี่ย จิตที่มุ่งไป
สักการะ
น้อมกายวาจาใจของจริงที่เนี่ย
เจ้าค่ะ
แล้วถ้ามองจากมุมสูงเชื่อว่าจะสวยมาก
เจ้าค่ะ งานก็สืบมาเรื่อยๆสืบเนื่องมาเรื่อยๆจากที่พระอาจารย์บอกว่าแม่ หยิบมือเดียวเท่านั้นเองแล้วขยายต่อมา11ครั้งนี่เป็นยังไงเจ้าคะ
อันดับแรกก็คือ เราก่อเกิดมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
เจ้าค่ะ
คือการรวมตัวกันแรกๆเนี่ยเป็นการรวมตัวโดยความศรัทธา
เจ้าค่ะ
นะชวนกันมาทำความดี นะแต่ยังไม่มีเจ้าภาพ
เจ้าค่ะ
นะ ยังไม่มีเจ้าภาพ พอมีมูลนิธิ แกะสลัก พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ทำให้มีเจ้าภาพ
เจ้าค่ะ
แล้วมูลที่นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานโดยตำแหน่งเพราะนั้นผู้ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ร้อยคน มูลนิธิอยู่ ประเพณียังคงอยู่ไม่เหมือนกับเรารวมตัวรวมๆถ้า ถอดใจก็จะไม่มีประเพณีต่อ
เจ้าค่ะ
เติบโตขึ้นทุกปีเพราะพระรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็โดยพระราชบัณฑูรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวพระองค์ปัจจุบันเนี่ยให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมชัดเจนอยู่นะ
เจ้าค่ะ
ชัดเจนไป
มีความชัดเจนแม้แต่พันไม้นานาชนิดที่นี่ก็ ระบุ ลงไป
ทรงมีพระราชบัณฑูรว่าให้ปลูกเฉพาะใบไม้ ต้นไม้ที่ไม่มีสีฉูดฉาด
เจ้าค่ะ
เราเลยมีต้นประสีมหาโพธิ์และต้นไม้อื่นๆที่มีใบ
ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าติดตามอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวเรากำลังพูดถึงเรื่องของความศรัทธาเริ่มต้นจาก กลุ่มคน แม้แต่แค่หยิบมือเดียวแต่ตอนนี้ขยายออกไปนะคะเราจะกลับมาสนทนาเรื่องราวดีๆอีกเยอะมากที่น่ารู้น่าสนใจที่นี่วันนี้ลาค่ะสวัสดีค่ะ มากที่น่ารู้น่าสนใจที่นี่วันนี้ลาค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ